สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
จุดกำเนิดราชวัลลภรักษาพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์ผู้พระราชทานกำเนิดกิจการทหารรักษาพระองค์ของไทย ในฉลองพระองค์ตำแหน่งผู้บังคับกรมการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ถือกำเนิดขึ้นพร้อมๆกับกิจการทหารรักษาพระองค์ และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ของไทย กล่าวคือ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมบุตรในราชตระกูล และบุตรของข้าราชการที่ยังทรงเยาว์ มาทดลองฝึกหัดเป็นทหาร ตามยุทธวิธีแบบใหม่เช่นเดียวกับกรมทหารหน้า ซึ่งในชั้นแรกนั้นมีเพียง สิบสอง คน และทำหน้าที่ไล่กาที่บินมารบกวนในเวลาทรงบาตร ตลอดจนตั้งแถวรับเสด็จ ณ ที่นั่น มหาดเล็กเหล่านี้ถูกเรียกกันทั่วไปว่า ทหารมหาดเล็กไล่กา ปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่หนึ่งเสร็จสิ้น ได้โปรดเกล้าให้รวบรวมทหารมหาดเล็กข้าหลวงเดิม จำนวน ยี่สิบสี่ คน ตั้งเป็นหน่วยทหารอีกหน่วยหนึ่ง มีชื่อเรียกว่า ทหารสองโหล มีหน้าที่เฝ้าพระจักรตามเดิม แต่ในตอนเช้าและตอนเย็นต้องมารับการฝึกทหาร และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือแสงชูโต จัดวางมหาดเล็กทำการคัดเลือกบรรดาบุตรในราชตระกูลและบุตรของข้าราชการที่เป็นทหารมหาดเล็ก เพื่อจัดตั้งเป็นกองทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ทำหน้าที่รักษาพระองค์อย่างใกล้ชิด และตามเสด็จในเวลาเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆ ในชั้นนี้คัดเลือกไว้แล้วทั้งหมด สี่สิบแปด คน เมื่อรวมกับทหารมหาดเล็กสองโหลเดิมแล้ว จะมีทหารมหาดเล็กทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน เมื่อการปฏิบัติหน้าที่กว้างขวางขึ้น ทำให้จำนวนทหารที่มีอยู่เดิมไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่ จึงโปรดเกล้าให้พระยาสุรศักดิ์มนตรีคัดเลือกบุคคลเข้ามาเป็นทหารเพิ่ม ในการนี้พระยาสุรศักดิ์มนตรีได้นำบุตรชายของตนเอง คือ นายเจิมชูโต เข้ามาถวายตัวเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ โดยให้สมัครเป็นตัวอย่างคนแรก เนื่องจากคนไทยในสมัยนั้นไม่นิยมเป็นทหาร ทำให้มีทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เพิ่มขึ้น ทั้งที่เป็นผู้ใหญ่และทั้งที่เป็นเด็ก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้ตั้งหน่วยทหารดังกล่าวขึ้น กรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ และทรงดำรงพระยศเป็นนายพันเอก ตำแหน่งผู้บังคับการกรมด้วยพระองค์เอง ต่อมาโปรดเกล้าให้จัดหน่วยทหารมหาดเล็กออกเป็นสองกองร้อย และต่อมาขยายเป็นหกกองร้อยในเวลาต่อมา พร้อมทั้งจัดระเบียบในกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์จนมั่นคงดีขึ้น และทรงขนานนามหน่วยนี้เสียใหม่ว่า กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ราชวัลลภหมายถึงผู้ที่เป็นที่รักสนิทคุ้นเคยของพระราชา ปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก โปรดเกล้าให้แบ่งทหารในกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ จากทุกกองร้อยทำการฝึกการใช้ปืนกล ซึ่งได้นำเข้ามาประจำการครั้งแรก สิบ กระบอก และจัดตั้งเป็นกองปืนกลในการบังคับบัญชาของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งต่อมาได้ย้ายไปอยู่ในการบังคับบัญชาของกรมแสง ในปัจจุบันคือกรมสรรพาวุธทหารบกในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โปรดเกล้าให้จัดตั้งกองทหารม้าขึ้น ในกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ นับเป็นการสถาปนากิจการทหารม้าในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด โปรดเกล้าให้จัดตั้งกองทหารช่างขึ้น ในกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ทั้งยังได้ดำเนินการฝึกหัดวิชาแผนที่ขึ้นในกองทหารช่างนี้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นกิจการทหารช่างและกิจการแผนที่ทหารในเมืองไทยด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ โปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติข้อบังคับ สำหรับกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ลงวันศุกร์เดือนเก้า ขึ้นค่ำหนึ่งปีฉลู นพศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เพื่อให้การจัดการหน่วยเป็นไปอย่างมีระเบียบและมีประสิทธิภาพ เป็นแบบแผนเดียวกันโดยพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรม และทรงตั้งผู้รับพระบรมราชโองการมาสั่งการแก่ทหาร และนำกิจการในโรงทหารขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ โปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติจัดการทหารขึ้น โดยรวมทหารบกทหารเรือตั้งเป็นกรมหนึ่งเรียกว่ากรมยุทธนาธิการ กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบของกรมและวิธีการปกครองเป็นอย่างใหม่ ให้เป็นเพียงกองพันทหารราบกองหนึ่งเรียกว่ากองทหารราบในมหาดเล็กรักษาพระองค์ และให้พลโทพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงอดิศรอุดมเดช ดำรงพระยศเป็นพันโท ตำแหน่งผู้บังคับการกองทหารมหาดเล็กที่จัดใหม่ เมื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้บังคับการกรมคนใหม่แล้ว จึงเลิกตำแหน่งผู้รับพระบรมราชโองการในกรมตั้งแต่นั้นมา ครั้นมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า กรมยุทธนาธิการได้ดำเนินการจัดระเบียบหน่วยทหารใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้จัดให้มีพระราชพิธีพระราชทานธงชัยเฉลิมพลใหญ่ รูปตราแผ่นดินพื้นสีแดง แก่กองทหารให้เป็นรูปแบบเดียวกันทุกหน่วย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับที่พระราชวังดุสิตเป็นการถาวร กรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์จึงจัดให้กองร้อยที่สามไปประจำอยู่ณที่นั่นทั้งกอง และได้พระราชทานนามหน่วยใหม่ว่า กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ยี่สิบสาม ตุลา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริว่าควรจะยกกรมนี้ถวายแด่สมเด็จพระบรมชนกาธิบดีให้เป็นข้าสืบต่อไปชั่วกาลปวสาน จึงโปรดเกล้าให้ขนานนามกรมทหารนี้ใหม่ว่า กรมทหารบกราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และให้มีเครื่องหมายอักษรพระปรมาภิไธยย่อจปรติดที่อินทนูทหารในกรมนี้สืบต่อไป และเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชกำหนดที่กำหนดให้โอนอัตรากำลังพลและงบประมาณของกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ไปเป็นของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์พร้อมกับกรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ หรือทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นั้น ต่างก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันและพระมหากษัตริย์อย่างสูงสุด ดั่งคำที่ว่า ราชวัลลภหมายถึงผู้เป็นที่รักสนิทคุ้นเคยของพระราชา หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ มีโครงสร้างหน่วยงานดังนี้ ทั้งหมดนี้คือหน่วยที่อยู่ภายใต้หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ซึ่งปัจจุบันนั้นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คือผู้บัญชาการสูงสุด และพลเอกพิเศษหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี คือรองผู้บัญชาการสูงสุด ความจงรักภักดีของหน่วยงานนี้ เป็นที่น่าชื่นชมและมีเกียรติอย่างมาก งดงามสง่าทุกครั้งที่ปรากฏกายถวายรับใช้พระบรมวงศานุวงศ์ ราชวัลลภหมายถึงผู้ที่เป็นที่รักสนิทคุ้นเคยของพระราชา พระราชินี พระองค์ทรงเป็นราชวัลลภองครักษ์รักษาองค์ราชันอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้แอดมินจะขอลาทุกท่านไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
ทหารมหาดเล็กราชรบรักษาพระองค์ กล่าวคำปฏิญาณ ข้าพระพุทธเจ้า ถวายความปลอดภัย และจะรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งราชวงศ์จักรี จนฝ่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะเชิดชูรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศเกียรติศักดิ์ ของทหารมหาดเล็กราชรบรักษาพระองค์ ทั้งจัดการต้น ให้เป็นที่ไว้วางพระทัย ของใต้ฝ่าละอองพระบาท ทุกประการตลอดไป